ยินดีต้อนรับเข้าสู่คุยกันหลังเลิกคลาส พอดแคสต์ที่จะคุยทุกเรื่องของเด็กมหาลัย ไม่ว่าจะเป็นการเรียน ชีวิตในหอ การติวเพื่อน หรือเรื่องจุกจิกที่เราต้องเจอทุกเทอม วันนี้เราอยู่กับหัวข้อที่เชื่อว่าทุกคนต้องร้องอ๋อ 5 วิธีเอาตัวรอดช่วงสอบไฟนอล ใครที่กำลังปั่นชีต ปั่นโปรเจกต์ หรือยังอ่านหนังสือไม่ถึงไหน ลองฟังตอนนี้ดู เผื่อรอดไปด้วยกันนะ วิธีแรก จัดลำดับวิชา ก่อนอื่นเลย อย่าเพิ่งหยิบหนังสือทุกวิชามากองตรงหน้า เราต้องเรียงก่อนว่าวิชาไหนออกสอบเมื่อไหร่ วิชาไหนยากสุด คะแนนเก็บเหลือเท่าไหร่ จัดลำดับให้ชัด จะได้โฟกัสถูกจุด วิธีที่สอง สรุปสั้นๆ แต่ได้ใจความ ถ้ามัวแต่กางเลคเชอร์ 200 หน้าอ่านหมด คงไม่รอดแน่ๆ ลองสรุปเป็น mind map หรือ short note แค่หัวข้อสำคัญ เน้นจำ keywords พรุ่งนี้จะได้ทวนได้ไว วิธีที่สาม ตั้งเวลาอ่านแบบโพโมโดโร อ่าน 25 นาที พัก 5 นาที จะดีกว่านั่งยาวแล้วหลับไปดื้อๆ วิธีนี้ช่วยให้สมองไม่ล้าเกินไป แถมรู้สึกว่าเออ ยังมีเวลาพักดูติ๊กต็อกสั้นๆ ได้ด้วยนะ วิธีที่สี่ หาเพื่อนติว ติวเดี่ยวเหงาไป หาเพื่อนที่ไว้ใจได้แล้วแบ่งหัวข้อกันอ่าน แล้วอธิบายให้กันฟัง มันจะจำง่ายกว่าการนั่งท่องคนเดียว แถมได้เมาท์ด้วย วิธีที่ห้า อย่าลืมพักผ่อน ข้อนี้สำคัญสุด อย่านอนตี 2 ตี 3 ทุกคืน แล้วหวังจะสดใสวันสอบจริง บางทีสมองมันพังเพราะนอนไม่พอ สอบเสร็จค่อยนอนดึกไปปั่น Netflix ก็ยังทัน สุดท้ายนี้ หวังว่า 5 วิธีง่ายๆ จะช่วยให้ทุกคนผ่านไฟนอลได้แบบไม่ช็อก ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ ฝากกดติดตามคุยกันหลังเลิกคลาสด้วยนะ ตอนหน้าเราจะมาคุยกันว่า จะทำยังไงให้มีเงินใช้ทั้งเทอม โดยไม่ต้องขอเพิ่มจากบ้าน ใครมีหัวข้ออะไรอยากให้เล่า ฝากคอมเมนต์ได้เลย เจอกันใหม่ตอนหน้า บ๊ายบาย